สวัสดีค่ะ มาพบกับกีที่ช่อง xs channel อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ คะ ยังจำสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าอันนี้ของกี้ได้ไหมคะ เป็นสเก็ตบอร์ดแบบ longboard ค่ะ แล้วก็กี้ไปลองเล่นมาแล้วนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ทางร้าน Forest Fog นะคะ ก็ได้ส่งสเก็ตบอร์ดอีกอันนึงมาให้กี้ได้ลองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นสเก็ตบอร์ดที่ทางร้าน Forest Fog ส่งมาให้กี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าด้านในเขาส่งอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ไปดูไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ชาเวบ จริงยังไงมันคืออะไร จริง อ๋อ เพื่อนๆคะมันเหมือนเป้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นเป้สำหรับอะไรงั้น เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวกี้ขอดูของในกล่องก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ชวบ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอเป็นตัวสเก็ตบอร์ดค่ะ ตัวสเก็ตบอร์ดนี้นะคะ มันค่อนข้างจะเล็กกว่าตัวสเก็ตบอร์ดตัวแรกของกี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดกันนะคะ เดี๋ยวดูค่ะว่าด้านในกล่องให้อะไรมาอีกนะคะ ต่อไปด้านในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป จะเป็นตัวรีโมทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะรีโมท ชิ้นต่อไปนะคะ น่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะ ที่ชาร์จตัวสเก็ตบอร์ดจริง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องมือค่ะ โอเค น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นที่ชาร์จแบตของตัวรีโมทค่ะ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตัวสเก็ตบอร์ดจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าสเก็ตบอร์ดตัวเก่าของกี้ค่ะ ซึ่งน้ำหนักก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีน้ำหนักน้อยกว่าค่ะ ตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลนะคะ ตัวเก่าของกี้จะน้ำหนักอยู่ที่ 8 กิโลค่ะ ตามสเปคเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อเวสต้าค่ะ เป็นมอเตอร์แบบสายพาน 2,000 วัตต์ค่ะ แล้วก็สามารถทำระยะทางได้ประมาณ 20 กิโลนะคะ ต่อ 1 การชาร์จ แล้วก็ทำความเร็วได้ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวกี้ขอไปตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ไปชาร์จแบตก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปลองกันค่ะว่าจะเล่นสนุกแค่ไหนนะคะ ตามกี้ไปเลยค่ะ กระเป๋าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตอนแรกนะคะ เป็นกระเป๋าใส่สเก็ตบอร์ด หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นขนาดที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ เป็นขนาดที่พอดีค่ะ กี้สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเลยค่ะ กี้นะคะต้องขอขอบคุณร้าน Forest Fog มากเลยนะคะ ที่ส่งสเก็ตบอร์ดเท่ๆมาให้กี้ได้ลองนะคะ และแถมนะคะยังส่งกระเป๋าสเก็ตบอร์ดมาให้กี้ได้ใช้ด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าสนใจในตัวสเก็ตบอร์ดหรือว่ากระเป๋านะคะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวกี้คงต้องขอตัวไปเล่นสเก็ตบอร์ดอันใหม่ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปเลย
If you walking, if you walking, if you walking into my life. If you walking, if you walking, if you walking, if you walking into my life. If you walking, if you walking, if you walking, if you walking into my life. If you walking, if you walking, if you walking, if you walking into my life. If you walking, if you walking, if you walking, if you walking.